ครับกับสวัสดีพี่น้องนะครับสายมักนกเขาเนาะ นะครับมื้อนี้ เอาเจ้าโควิดครับ อ่านกไม้ครับออกมาฝึก เจ้าโควิดหัวก็ออกเป็นเที่ยที่สามครับพี่น้อง เออเห็นสู่กันโดนแล้วล่ะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเป็นนกเสียงกลาง พอดี <laughs> สู้กันโดนหลายผมก็เลยนอนหลับครับบัด เถียงมันยังขันโยนอยู่คือเก่าครับนี่ใส่อยู่ต้นนี่แหละ จักสิเป็นยังไงครับ อ่ะ มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสิหมานบ่หมานรุ่นโอ้ย บักแปดแสนเลยจักสิเป็นยังไง เออมันสิเป็นไอ้นี่แหละครับอยู่ทั้งต้นนี่แหละ ยังขันโยนอยู่ เดียวก็เหียก ถือถือโอ้ เอา ถือกอยู่ครับพี่น้อง ถือกอยู่ เห็นดินตับๆจักสิแม่นนกอีหยัง มันสิแม่นนกเขาบ่ นะครับเอายังไงเดี๋ยว เอาลงมาเบิ่งก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งโอ้ยปลดล็อกได้แล้วครับบ้านนี้ หลังจากบ่ได้ มาโดน ครับแต้มแรกในชีวิตครับเจ้าโควิดครับนกฝึก เสียงน้อยครับริวแกม เอาออกมาเทียนี่เป็นเทียที่สาม เอาเดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งก่อนพี่น้องมันแม่นนกอีหยังแม่นนกเขาบ่ <laughs> โอ้ แม่นอยู่ครับพี่น้อง นกเขาครับ นี่ครับ มันสีย้อนแสงจักหน่อยครับ โอ้ยมันติดตั้งแต่หึงบุครับนี่ จนว่า ปีกบาดเบิดผมนอนหลับ นี่ครับ โอ้เจ้าโควิดปลดล็อกให้แล้วครับบ้านพี่น้องเอ้ย ได้แล้วได้แล้ว ย้อนแสงจักหน่อยหาหมอง ว่างก่อนโอ้ยรุ่น เออบักแปดแสนเลยครับ อืมออกมาทรงหน้า รุ่นแบบ <laughs> รอดลมรอดตายครับ เออแต้มแรกในชีวิต หัวก็ปลดล็อกได้บัดได้บัดได้ย้อนนก เอ่อ ฝึกครับ เอ่อเจ้าโควิดนี่ครับ มึง โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นมักละอย่าดิ้น ได้แล้วพี่น้องโอ้เป็นนกเสียงกลางครับ เฮ็ดดีดีพี่น้องคู่ สั่นคู่ยาวเป็นบัดอรด เออเจ้าโควิดกับสู่ รอดล้มรอดตายคือกัน จังสิเป็นยังไงเบิ่นโอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ เออเอาออกฝึกเทียที่สามครับ นี่คือเฉลยเพิ่น ครับตัวแรกครับ เป็นยังไง คือสู่คักสู่แน่เด้ มีแนวดีปะ อืม มีหยังหมานหยังนี่คือเขาเจ้าว่าโอ้ย ติดเตอหึงบูนี่บาดเบิดพี่น้องเอ้ย เอ้ยหมานหมานครับบาดนี้โอ้ยแต้มแรกในชีวิตเป็นนกตัวขาวๆครับ เออเป็นนกตัวขาวๆไม้ก็อยู่ทาง เอ่อบ้านเล่าหลวงนะครับตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรครับแต้มแรกในชีวิต <laughs> เออนี่น้องพระเจ้าใส่พเนียด เออใส่ไม้สาวเอาครับ เอาจังใดก็ฝาก พี่น้อง สายมักนกเขาเฮาติดตาม ช่องน้องใหม่ให้น้ำนี่เด้อครับ ช่องผู้ใหญ่น้อย ครับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขา นี่ละพอกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยพอได้เป็นขวัญกำลังใจครับ โอ้ยมันติดแต่หึงบุ จนเศร้าดินพี่น้องจนบาดเบิดเอารถ เอาจังใดกะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อนี้ปลดล็อกได้แล้วครับเออปลดล็อกได้แล้วแต้มแรกในชีวิต เนาะอ่าขอบคุณพี่น้องผู้เพิ่นติดตามสายมักนกเขา เออนกตัวนี้ก็ที่ได้โอ้ยเอาไปเลี้ยงครับ เอองามงามงามขาวจุนพูนอยู่ เอาจังสั้นกะพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง นะครับพ้อกันคลิปหน้าจังใดก็อย่าลืมฝากติดตาม ช่องน้องใหม่นะช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาทีละไม้กับบ้านเล่าหลวงอำเภอเอ่อบ้านดุงครับ เอ่อบ้านเล่าหลวงตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร ผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้กับเจ้าโควิด นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ